น้ำบ่อนี่เยอะมาก พอมาดูอีก 4-5 วันหายหมดเพราะอะไร
เพราะมันเป็นบ่อรีชาร์จครับปีที่แล้วตรงนี้แหละก่อนเมษา64แห้งจัง วันนี้ก็ไม่มีน้ำคนขับแมคโครเห็นผมเมื่อเช้าหัวเราะกากเลยอาจารย์ขุดหลุมขยะเหรอน้ำไม่มีน้ำไม่มียิ่งชอบใจคือระบบธนาคารน้ำใต้ดินฝนตกที่ไหนให้เก็บที่นั่นมุมและทิศทางคือลำห้วยตอนนี้เราจะส่งน้ำลอดลำห้วยไปส่งน้ำไปหาบ่อที่จะเป็นธนาคารน้ำใต้ดิน1บ่อที่กำลังขุดวันนี้ของปี65บ่อที่2หรือของเก่าแล้วลำห้วยตลอดเกือบ1 กิโลเมตรจะถูกน้ำจากเขายอดนี้กล้องซูมมาครับร่องนี้ร่องโน้นจัดการแล้วยูอิงติงเพราะระบบเปิดที่กำลังขุดวันนี้ร่องนี้จบแล้วอยู่อิงติ้งเหลืออีกร่องหนึ่งตามมาครับเราจะไปวางระบบไม่เกิน4จุดน้ำบนเขาลูกนี้จะจมหายคุณสมบูรณ์คิดยังไงจะขายเนี่ยไม่มีคนดูแลถ้ามีตังก็จะซื้ออยู่หรอกผมคือจะทำให้ดีที่สุดถึงแม้ว่าจะเป็นนักธุรกิจค้าขายก็ทำให้คนที่มาซื้อมาอยู่หลังเราได้มีรีสอร์ทหรือโฮมสเตย์สวยๆผมไปยืนอยู่มุมโน้นผมเห็นเขาล้อม360องศาโกะดูดิแม่นบ่อยู่บนกลางหุบเขาเลยพี่น้องครับเอาไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่แต่ตอนนี้คุณสมบูรณ์ไม่ค่อยมีกำลังเพราะว่ามัวค้าขายพื้นที่นี้ได้ทำไว้สมบูรณ์คอยติดตามว่าธนาคารน้ำใต้ดินที่นี่จะเป็นอย่างไรเอาตามมากลับไปสำรวจครับสวัสดีครับสวัสดีครับ3 พฤษภาคม พ.ศ. 2565 ผมอยู่สวนคุณสมบูรณ์หลีนวรัตน์เป็นภาคเอกชนลุกขึ้นมาทำธนาคารน้ำใต้ดินเพื่อปกป้องพื้นดินตะวันออกเฉียงเหนือของแก่งกระจานปกป้องพื้นดินที่แห้งแล้งปีที่แล้วผมมาประมาณวันที่7 8 9 10 11 เดือนเมษายนของปี64ระบบเปิดครับบ่อนี้เราก็ขุดหาไปก็ใช้เวลาประมาณครึ่งวัน3ชั่วโมงตอนนี้เรากำลังขุดด้านล่างระบบเปิดผมบอกว่าใช้เวลา2ชั่วโมงหมดเงินไป 3,000 คร่าวๆการทำธนาคารน้ำใต้ดินผมไม่ต้องการออกแบบสวยออกแบบหรูแต่ให้สามารถเก็บและก็รีชาร์จน้ำได้มันแห้งแล้งตั้งแต่ปีที่แล้วน้องโต๊ะซึ่งเป็นคนสวนอยู่ประจำฝนตกมาปี64น้ำท่วมประจวบชุมพรหาดใหญ่สงขลาจำได้ไหมตรงนี้ก็ต้องตกเพราะอยู่ในเพชรบุรีมันเคยกระโดดข้ามคันมั่งไหมเคยไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยแล้วน้ำมันหายไปไหนตอบดังๆมันซึมใต้ดินคุณสมบูรณ์ดีใจไหม
ซึมใต้ดินครับ
ดีใจ
ดีใจเพราะอะไรมันซึมไปไหนล่ะคุณจะเห็นความเขียวชอุ่มมุมเหล่านี้ลำห้วยตลอดแนวประมาณเกือบ1 กิโลน้ำจะไปผุดมุมโน้นเพราะว่าเราไปเจาะสะดือลำห้วย2จุดจุดที่3ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่วันนี้เราเริ่มมาบล็อกระบบปิดให้เข้มข้นขึ้นบนพื้นที่ตอนบนส่วนนี้กี่ไร่ครับส่วนตอนบน
130 กว่าไร่
ประมาณ130ไร่ตอนบนแห้งแล้งครับปีที่แล้วแห้งแล้งดูไม่จืดครับ การทำธนาคารน้ำใต้ดิน ใช้ตาดูน้ำจมหาย หายไปไหนอย่างมีนัยยะสำคัญก็คือไปที่ลำห้วย ตอนนี้เราจะไปล้วงสะดือบ่อเก่าที่ขุดเอาไว้ 30 กว่าปี ให้มีน้ำสีมรกตคอยพิสูจน์ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์ แต่มันเป็นวิทยาศาสตร์ น้ำผุดจากนี้ไปจะไปโผล่บ่อนี้จะไปโผล่ลำห้วยคอยติดตามครับ ตอนนี้มาวางทั้งระบบปิดและระบบเปิด การแก้ปัญหาภัยแล้ง ระบบธนาคารน้ำใต้ดินเท่านั้นฝนตกที่ไหนให้เก็บที่นั่น นี่คือศาสตร์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อสิริปัญโย วันนี้มาถึงที่เพชรบุรีปีที่ 2 แล้ว น้องเต่าเพชรนะครับ พบที่สวนอยู่บนพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานป่าเขาลำเนาไพรไก่ป่าเยอะมากกระรอกกระแตกระต่าย เม่นเยอะพบก็ปล่อยเข้าไปตามอัธยาศัยขอให้น้องโชคดี น้องเต่าเพชรเดินไปทางนี้ไปทางนี้ จะขึ้นเขาแล้ว สวัสดีครับ